นะ
ชึบ <coughs> อันนี้นะครับ เด็กแห่งอนาคต ไอดอลกับไมเกรน มาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไง ซึ่งถ้าถามว่าเรามีแน่คือเราพิมพ์มา
จั่วเลย
ไม่ตรงไม่ตัด
ไม่ตัด หรือจะตัดไหมล่ะ
จั่วมาก ไม่ตัดเลย
เออ สับแล้วไงตัดทำไม
วิธีนี้ด้วย
เออ
นี่ ลูกเต๋า สูงต่ำ
สูง
ใช่ไหม ต่ำ ขอเริ่มก่อนแล้วกันเริ่มก่อนจะสอง
โอเค
ผ่านเลย
ก็เทิร์นจั่วหนึ่ง
ไม่ดูมือด้วย
ไม่ดูเหรอโหดเหรอวะ เอาเจริญ จั่วสอง สี่เจม ลงด็อกเตอร์เพน ด็อกเตอร์เพนจุติสอนแนมห้าหนึ่งสอง สาม สี่ ห้านำไมเกรนขึ้น ก็ที่เหลือเข้าเด็กและสับ สับเดียวด้วย
ไปตัดด้วย
ตัดด้วย เอาเรื่องไง ไปจบเทิร์น
เริ่มจนหนึ่ง
ไม่ตีด้วย
<coughs> จริงๆแล้ว รับขึ้นไม้ก่อนไม่หลุด
โอเค
จริงๆแล้ว
จริงๆแล้ว
สิ่งที่เราจะทำคือ สีเจม โอตาโลกปอมลงชาชา แล้วชาชาจะได้บวกหนึ่งจากโอตาโลกปอม
อ่ะฮะ
โอตาโลกปอมเนี่ยเวลาเป็นคอร์สให้ไอดอลจะนำไปสวมใส่ให้ไอดอลเลย
อืม
ไปต่อไป อันนี้ก็กลายเป็นพลังเจ็ดไปก่อน แต่ว่าชาชาจังตีไม่ได้
อือฮึ
ต้องทำลายโอตาเป็นคอร์สในการตี
ทำอะไรไหม
ขอเลือกจน หรือเปล่า
ไม่มีดูอย่างนั้นแหละ
จะอย่างนี้ไหม
เช็คเฉยๆเช็คเฉย
เฮ้ย อย่างนี้เราจะเรียก โอตาโคล่าที่เทคบัค ตีต้องมาคอร์สสี่
ๆปิ้นก่อนเขาเปลี่ยน
จริง นะ เอาขึ้นมือ ไงดูว่า
จะลูปไหม มียังมีจัง
ไม่รู้ ไม่มี โอ้เดี๋ยวก็มีเองอ่ะ
เชื่อ เชื่อไหม
อ่านไปเลย
ก็เธอตัวหนึ่ง 6เจม ลง ไมเกรนความสามารถไมเกรนจุติตอนแนว5 3 4 5นำอาวุธขึ้น ที่เหลือกลับใต้กล่อง พลังบวก1จากโจอี้แล้วก็ติดดาบ5 8เต่าหน่อย4 4อยู่ไหนวะอันนี้อาจจะละ4 4
โอ้โหต้องปล่อยตาย
เข้าอะไร1
วูดซะด้วยก็เดินตัวหนึ่ง ใช้ความสามารถของวูด เก็บน้ำมันเมจิกมีอยู่ใบเดียวละ ไม่หรอกไม่มีไอรอนนั่น
เออ
ไม่มี แต่ดูดิ
เชื่อได้ไหม
เชื่อได้ ไอเด็กไอดอลไม่มีไอดอลแล้วมันจะเล่นยังไงวะ มันก็ต้องใช้เลือกไปเลย มันก็ต้องหาไอดอลก่อน
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ตัด ผ่าน
เริ่มตัวหนึ่งสแตนเลย
มือมันจะเต็มแล้วเนี่ยมันจะต้องทิ้งแล้วนะ
ตีเข้าไล่2แล้วก็ผ่านเลย
หนึ่ง สองก็เดินจะหนึ่ง มิมิ จะสอดแนม5ใบนำอวตาร1ใบขึ้นมือ ที่เหลือเรียงไว้ใต้เด็ก ขอเอาเนียจังขึ้นมือแล้วกัน ตอนรีวันเราเสิร์ชได้อยู่แล้ว แล้วก็โดมเก็บ3เจมหรือมากกว่าขึ้นมือ
เดี๋ยวกูปล่อยเดี๋ยวปล่อยให้ใช้ออริวันนะเดี๋ยว
โอตะ รอบอม
ถ้าใช้เนี่ยอย่ากันนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวถ้าใช้อย่ากันนะ
ไม่ทำอะไรหรอก
ถ้าดีเอ็นมาอย่ากันแล้วกันนะ
สี่เจม เอสี่เจม มีไม่จัง ปึ๊บจุติ ตอนนั้นน้ำโอตาหนึ่งใบจากในเด็กสมสายให้ตัวเอง
โอตาคุล่า
มีอยู่แล้วในมือ
อ๋อเอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวติดไปเถอะ
เอ้า
ไม่มันต้องจ่ายเจมลงไง
อ๋ออันนี้ฟรี
เออ ของฟรีอ่ะทำไมไม่เอา
เอาดิใช้โอตาคุล่าแล้วทำสิ่งนั้นเลย
แต่ก่อนจะทำอย่างนั้นอ่ะขอทำอย่างนี้ก่อนนะว่า
อะไร
สี่เจม ลง เอ๊ไม่คุ้มอ่ะ ลามูลานทำลายโอตาหนึ่งใบ แล้วทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามของฝ่ายตรงข้ามไมเกรนมาเลย
โอเค
แล้วก็ใช้เทอราคาโอตาคุระ ปึ๊บนำมาบนอวตารโซนก่อน จริงๆที่ทำอย่างนี้เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันใช้ใน Magic Zone ได้หรือเปล่า
อือฮึ
ก็ฝากผู้รู้ ผู้มีความรู้มาตอบให้ด้วยแล้วกัน
อืม
แล้วก็จะ banish ตัวเองพร้อมกับทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อมัน cost ทิ้ง นี่นั่นแล้วก็ search มิมิจังหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ ซึ่งเราสามารถ text
เทียบไปกัน
search ออริวันได้เพราะว่า
วันนี้
ออริวันเป็นมิมิ
อือฮึ
แล้วเราก็จะสามารถสั่งใช้มิมิจังไอดอลโนหนึ่งจากบนมือได้ ก็คือเราจะ banish มิมิจังหนึ่งใบออกไปเลย แล้วลงตัวเองแทน
อือฮึ
banish ก็คือโซนในประเทศ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
มั่ว
เพราะว่าปีหน้าเอาตรงนี้ก่อนเหมือนที่กี้ไง
ครับ กินไม่พอ
แล้วก็เทคจุติของมิมิจัง ก็จะ search ไอดอลพร้อมกับโอตาหนึ่งใบลงสนามเลย ไอโอตาที่เรียกมาก็ต้องสวมใส่ให้ไอดอลที่เลือก เป็นเนียจังกับโอตาอีกคนหนึ่ง โอตาท็อปโรเลต
ของใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวก็ออกแล้ว BT08 แล้วก็ใช้เนียจังจ่ายโอตาท็อปโรเลตเป็นค่า cost ปกติแล้วเนี่ยเนียจังบอกว่าต้องทำลายโอตาสองใบเป็น
อือฮึ
cost แต่ว่าโอตาท็อปโรเลตอ่ะ
ทำอะไรตัวเดียวได้
มันถือว่าเป็นสองใบถ้าใช้เทคของเนียจัง ก็ทำลายไปเรายึดสามารถยึดการควบคุมได้โดยการเปลี่ยนเป็นโอตะผสมใส่ให้ไอดอลหนึ่งใบบนสนามของเรา ซึ่งเราสามารถใช้เป็นนี้แทนโอตะได้เหมือนกันเพราะชื่อเป็นโอตะแล้ว
ลบตัวเพน
แล้วก็ตีไปเลยหนึ่ง ตีหนึ่ง เอ้ยมันต้องเท่ากันแล้วอ่ะ
สอง
ตีไปเลยสาม
สาม
แล้วก็ end phase ของมิมิจังไอดอลหนึ่งเขาเนี่ยจะกลับคอ deck ใช่ไหมแล้วก็สับ พอสับปุ๊บจอหนึ่ง แล้วก็จะเรียกมิมิจังหนึ่งใบจากที่ banish ลงมาในสามแทนตัวเอง แล้วก็จบ
เข้า turn ตัวหนึ่งโจทย์จาก life อีกสอง แล้วก็ความสามารถมีมิจังที่เป็น life ทำงาน สองแนมห้าใบ สอง สาม สี่ ห้านำการ์ดที่เป็นอวตารขึ้น ขอดูก่อนเอาอะไรขึ้นดี โจอี้มา แล้วก็ใส่ไปใต้เด็ก
เจ็ดใบพอดี หรือเปล่าเรียกว่านะ
คิดว่ามีไหม
อาจจะยัง
รู้ได้ไง สี่ gem แล้วก็ แปด gem ไม่เอา ไม่รู้คนรวยละ แปด gem ลง
ของใหม่วะ
คิดที่เข้าไมเกรน ในเมื่อเรามีคิดที่เข้าไมเกรนและ gem เหลือ ลงแอซิดรีฟัก
อุ้ย
อะไร ขอดูก่อนนะ แมนิกเท่าไหร่วะ2 3โอเค ใช้เลิกจน
เลือกจากไหนนะครับ คุณใช้ไปแล้วคุณต้องประกาศด้วยว่าเลือก
เลิกจากเด็กครับ ลืม เลือก อะไรที่ยังไม่ได้เล่นดีว่า อีวิวไมเกน
ไมเกรนจะขึ้น
ขึ้นมา <coughs> เราเป็น8 8ใช้ไป5 5เป็น6 6 8 2เหลือ2ใช่ไหม
เฮ้ย
6ละ ใช้อีวิวไมเกน
ไปดิ
แล้วก็แอซิดรีฟักอีกตัว
ลงอะไรเยอะแยะวะ
เราสามารถอีวิวไมเกนทำงาน ไปสู่5ใบ1 2 3 4 5ความสามารถ ของสุดยอดท่าไม้ตายผู้กล้าเดียนถ้าถูกธรณีสูบหรือสอดแนมเอาขึ้นมือ
ต้องเป็นสอดแนมกับกรณีสูบจากไมเกรนนะถึงจะเอาขึ้นมือได้
ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราธรณีสูบไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถเอาอาวุธผู้กล้าขึ้น เมื่ออาวุธผู้กล้าขึ้นมือแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำต่อไปคือ การดูก่อนว่า เรามีไมเกรนกี่ตัวในนรก โอเค
มีสองชื่อเลย
มีสองชื่อไม่พอเพราะฉะนั้นเรา ติดให้กับอีวิไมเกรนไปเลย ทางบวก3เพราะเป็นชื่อไมเกรน เอาล่ะ อุ้ย โคตรซิ่งโคตรซิ่ง
รถแรง
5ตีมีมิจัง
ตายไปเลยพี่
ตีเนียจัง
ตายไป
ไม่ตีบัมบูด้วย
โอ้ โดนนะโดนนะ เขาเดินตัวหนึ่ง
สน
หนึ่งแปดแล้วนะ
รอโอกาสอยู่
เออสีเต็ม ลง เฮียจัง เออ สีเต็มลงโอตาคุระ ต้องทำสิ่งนั้นแล้วอะ
เอาดิ มาดิ
แต่ต้องทำอย่างนี้ก่อน
ยังไง
เปลี่ยนเมน นี่นาน เอาเนียจังกับพระเด็กแล้วนำ
มีมิจัง
ไอดอลคนอื่น ลงมาในสามซึ่งเทคนี้มันไม่ได้ติดแล้วก็เอาออลิวันลงมาได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ทำหรอก
เอ้าเอาริวันได้ด้วย
ได้
อ๋อไม่มีบอกนี่หว่า
ใช่เป็นไหนวะ ได้มาธรรมดาเนี่ย เทคจุติไม่เกิดนะผมไม่ใช่อันเชิญจุติ
เฉย
ลงเฉยๆไง แล้วก็แบนดิตโอตาคุระ
อืม
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ search เมเมจังจากใน deck เมเมจังไอดอลหนึ่ง มัน deck ลูก ขออนุญาตลูกแล้วก็สั่งใช้จากบนมือเลย แบนดิตเมเมจัง
มีจัง มีจังไอดอลนักลูกด้วย
ลงตัวเองแล้วก็ได้จุติ
ทำอะไรได้
บอกไปแล้ว
อะไรลืมแล้วเนี่ย บอกคนเล่นดิ บอกคนดูทำไม
สวยจัด เอาไอดอลหนึ่งใบไง ใช่ไหมไอดอลหนึ่งใบแล้วก็โอตาหนึ่งใบผสมใส่ให้ไอดอลที่เลือกมา
อือฮึ
โอตาพุท
โอ้ตบ
แล้วก็ ลงมือจังใช้เทคทำลายโอตาพุททำใส่โอตาพุทตัวหนึ่งแล้วก็ทำลาย ใครดีวะ มีคิดเข้าอยู่ก็กลัวจะโดนฆ่าไม่ตาย มีไมเกรนอยู่มันก็ตัวใหญ่ ยิงไมเกรนแล้วยิงอีวิวแล้วกัน
ความสามารถแอซิดรีฟักเมื่อหุ่นนักรบผู้กล้าไมเกรนที่ควบคุมอยู่สนามกำลังถูกทำลายสามารถทำลายตัวเองแทนได้
มันมีสองใบด้วยว่ะ แย่ละตีด้วยว่ะ โอตาไม่มีด้วย ประมูตีอาซิลิฟัส
โอเค
เอาผ่านเลย เดี๋ยวก่อนขออินเฟสก่อน
อ่ะ ได้อ่ะ
อินเฟสน้ำกับ กระดิกสับตัวหนึ่ง เรียกวิมิตาหนึ่งใบจากที่แบนเน็ตลงมา แล้วก็จบเลย
เข้า turn จนเข้า turn ยังไม่จั่วขอแต่ก่อนแล้วตัวหนึ่ง เกือบแล้วเกือบแล้ว เรามาดูกัน เอ้ยก็ชอบลืมตลอดเลยว่ามีอะไรบ้างในนี้ โอเค ยังไม่มีอะไร เพราะฉะนั้น ทำในสิ่งที่ต้องทำเลยว่ะ ตีเลยตีมิมิตังตีเบมบู เบมบูตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่ง แล้วก็จบ turn
ก็เดิน ตัวหนึ่ง ไม่มีเวทีฝันแล้วมัน ไม่เกิดอะไร ไอรอนอ่ะ ติดไปก่อน ของขวัญจากโอตะ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่ง ของขวัญจากโอตะบอกว่า ถ้าใบนี้สวมใส่ไอรอนจะได้จั่วไปหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งมันมีประโยชน์แค่นั้น สองเจม ลงโทมาโร่จัง ไอรอนเด็กน้อยที่ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ การที่บอกว่าอวตาร ไอดอลในสนามของเราจะบวก2ไปที่ซึ่งเป็นใบอื่นแต่ต้องสวมใส่โอตาด้วย แต่ถ้าการ์ดใบนี้สวมใส่โอตาอยู่ด้วย จะไม่สามารถเล็งเป้าไปที่ใบนี้ได้เล็งเป้าโจมตีนะ
ของขวัญโอตานับเป็นโอตาไหม
นับ
โอเค
เพราะมีชื่อโอตาเหมือนกัน ดังนั้นจะจ่ายสีเจมลงโอตาคุระ แล้วก็ในราคานำไปสวมใส่ไอดอลหนึ่งคนสวมใส่ให้โทมาโททีนี้จะตีโทมาโทไม่ได้
อือฮึ
แล้วก็พลังจะบวก2ให้ไอดอลคนอื่น นี่เป็น4
อือฮึ
แล้วก็ผ่าน
สแตน
ไม่ทำอะไรด้วย
เข้า turn ตัวหนึ่ง
ยิงได้ไม่ยิง กี่โมงแล้ววะ
25ตีแบมบูดัง แล้วก็ตีโทมาโทดัง
ทำไมถึงไม่ยิงวะสงสัยตัวเองวะแล้วมันมือตังวันนี้ไม่อยู่โซนแบนดิตวะ
แล้วก็จบ turn ทำไม
คะแนนต่อสาม
ทำไมไม่ยิงเลย
ไม่รู้
ถ้ายิงนี่ก็ยังรอดได้อีกต่อไปนะ
อยากได้น่ะ
เอ้าไปตีโทมาโทดังไปแล้วนี่ทำอะไรเมื่อกี้
อ่ะ เดิม ไม่ได้ฝันไม่มาเลยสี่เต็มตาหน้าตัง ตังเจ็ด ทำไงดูวะ ต้องทำอ่ะ
เอาอะไร
ทำลายโอตะสามารถจบได้อันนี้นะหกตีคิดข้อ
ตีดิ เข้า
ตีมันมีสามชื่อเองถูกไหม
ครบแล้ว
จริงเหรอ
หรือเปล่านะ
ไม่เชื่อเปิดดิเปิดหลุมดิ
ไม่เปิด
เฮ้ยเปิด
อ่ะได้
ขอดูหน่อย
มี critical แล้วก็มี ไมเกรนปกติ แค่นั้นแหละ อืมใช่แค่นั้น ยังไม่ครบยังไม่ครบ เดี๋ยวถ้าตีนี่ไปอ่ะครบเลยอะ
ไม่อยากเลย
ทำไมอ่ะ
กลัว
เฮ้ย
นี่ตอนนี้ผ่านแล้ว
ไป stand แล้วก็เข้า turn ตัวนั้น ความเจริญตัวสอง สี่เจม ลงโปโตไมเกรน
รู้นะ
ฆ่าตัวตาย
<laughs>
ฆ่าตัวตาย
แล้วมีเปล่าที่จะเข้าอ่ะ
ตีเลย แล้วก็จบ turn ไม่มีอะไร
ก็เลยเจอหนึ่งเจอสอง กลัวมีเอ็นอยู่บนมือไม่ติดสักที นี่มาละ ในที่ยังกอฝัน
อือฮึ
มีแบบเลือกปฏิบัติแบบเธอละครั้ง
อือฮึ
เทคแรกคือ สอดแนม5ใบนำโอตะ2ใบผสมใส่ให้ไอดอลของเราบนสนาม หรือว่าจะสอดแนม7ใบแล้วเอาไอดอล1คนขึ้นมือ
อืม
แต่ว่าเราต้องทิ้งมือ1ใบเป็นคอร์ส
นะฮะ
ขอทิ้ง โอตาพุสเพื่อเป็นคอร์สให้เวทีแห่งความฝันขอสอดแนม7ใบ3 4 5 6 7นำไอดอล1ใบขึ้นมือ ดูวะ
เอาเด มีบาบูจังแล้วก็มี มิมิจังไอดอลโนหนึ่งที่เป็นไอดอล
เหลือมันกลับเด็กอะ เอาไงดีวะ
เอาไงเอาไง ยังมีมิจังเลย
เอาดิ โอ้6เจมเลยนะเว้ย
เออ
ที่เหลือก็กลับเข้าเด็กแล้วสับเลย
เตรียมไปเลย
ยินดีด้วยนะคะ
โหดจังวะ
บอกเลยว่ามีอะไรใหม่ๆต้องอะไรให้คนฟัง
ผ่านไปเลยมันจบแล้ววะ
เข้า turn ตัวหนึ่ง ไม่มีอะไรที่ต้องการเลยตอนนี้ ก็ติดไป
นี่มันเรียกชนะทางเลยนะเว้ย
แล้วก็ติดไปนะ
ทำเลย
แล้วก็เราไม่ให้ใช้ละนาย เอ้ยนี่ตัวไหนวะ
นี่
เนี่ย
เนี่ยหลุม
โอ้หลุมมันใหญ่จนนึกว่าเป็นเด็กแล้วเนี่ย
โอ้ย
จีกันยาน ไม่ใช้ด้วยจีกันยานเอามากั้นเฉยๆตีเข้าไลท์
มันจะจบแล้วดิ ไม่เกิดเลยไอรอนนี่มันเด็กเคาน์เตอร์ไมเกรนแล้วนะ
เคาน์เตอร์แต่ดวงไม่มามันก็ไม่ได้
ก็เดินเจอหนึ่ง มอนโท สองเจม หนึ่งสองคอร์ส อันเจอเลยจากในหลุม สองข้อที่ต่ำกว่านะ อะไรดีวะ
ทำไมของเรามันมีโฆษณาโหดๆด้วยวะ
นี่ปะ สองเจมหรือต่ำกว่า
ใช่ ของเจมพอดีเป๊ะ
แต่ว่า ไม่มีเจมเล่น
ตอนนี้มีแต่เจมอ่ะไม่มีการเล่นเนี่ย
ขอได้ดิ
ไม่ให้
ผ่าน
ก็เธอตัวหนึ่ง
เนี่ยจะเป็น ถ้าไม่หลุมคอมอ่ะ
เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่ แต่แล้วก็ ตีโอตะแล้วก็จบ turn ไม่มีอะไรเล่นเหมือนกัน มีแต่เจ็บ
เดินเจอหนึ่ง เนี่ยคือเจมละ สดๆเลยอ่ะ
เอาดิ
อัญเชิญหกเจมจุติไม่ตัง
สวย ไม่เห็นต้องลำอะไรเลยก็แค่เชิญสด
นี่ไม่มีไอรอนมาบู เนี่ยมาบูกับโอตาหนึ่งใบ ของจะหมดตัวแล้ว
ๆ ทำไมไม่เวลาสั่งไม่มาเลย
ไม่ใช้
ทำไมอ่ะ
ลงหลุมไปแล้วใช้มือคอส
ทำไมไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช้ไม่แค่
ตัวมัน กวนอยู่นะเว้ย
ยิงมาเลย
จริงเหรอ
ยิงเลย
จริงป่ะ
จริงจริง
ถอยก่อน ขี้ตาย
ขี้
ตีไหม
ตีเลย หนึ่ง
เท่าไรสอง
สองไปเลย เอ็นเฟสของมิเมตังตับกระเด็ก สับ เจอหนึ่ง มิเมตังจับเป็นเอ็ม มันเชิญแทนตัวเอง ผ่าน
ก็เดินตัวหนึ่งตัวจากไลท์อีกหนึ่งและความสามารถอูทำงาน หาเมจิกจากในเด็กเอ้ยจากในนรก ซึ่งเมจิกที่เราจะใช้ก็คือ
อุ้ย
เลือกมันสารพุกจน แล้วก็ใช้งานเลือกเงินสารพุกจน
อืม ดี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 
เลือกในเด็กนะแล้วก็เลือกที่จะเข้าไมเกรน
เอาเลยทำอะไรทำเลย ทำอะไรทำเลย
8 gem critical ไมเกรน ใช้ความสามารถ แบนดิตไมเกรนชื่อต่างกัน3ตัว รีวิวไมเกรน โฟโตไมเกรน critical ไมเกรน ไปเดี๋ยวออกจากเกม
ครับ แล้วก็สามารถเลือกเทคได้สองเทค
เลือกเทคได้
ว่าจะเอาอะไร
เทคเลยนะ
อธิบายดิ
เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวถ้าใช้เดี๋ยวบอกเทค
ใช้ไปเลย
โอ้โห
คิดอะไรนาน
ใช่มันมีดาบเล่มเดียวงั้นฉะนั้น เอาเทคที่1แล้วกันเอ้ยเอาเทคที่2
เด็กสองคืออะไร
เมื่ออวตารใบนี้ทำลายอวตารฝ่ายตรงข้ามจากการต่อสู้ทำการหงาย life card ฝ่ายตรงข้าม1ครั้งจนจบ turn
อะไรคือหงายหนึ่งครั้งจะจบเกมวะ
ก็เขียนมาอย่างนั้นอ่ะ มันคือความสามารถไงได้รับไง รับทีละครั้งเงี้ยจนจบ turn หนึ่ง
เพราะมันคือนี่ไงทีหงายไหลเทนเดียว
ใช่
เทนหน้าไม่หงาย
ใช่
มาดิ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือ 4 4
ใช้ไปเลย โชว์หน่อย
ตีตีเลยแล้วกัน ไม่ใช้ด้วย กัก
ตีไปไหน ไป หงาย
เนี่ยพร้อมโดนทำลายแล้วเนี่ย
หงายจากเทคกันนะ แล้วก็เข้าเดิน ตัวหนึ่ง ตัวสองให้มือครบสาม
พร้อม โดนแบมบูจังทำลายแล้วโอ้ย
เอ็นไม่ใช้ด้วยอะไรอ่ะ ไม่ได้เอามาฝัน
ไม่อยากใช้อะทำไมอะ
ขอทับหน่อย ทำหน่อย อืม เจ็ดไปเลยเจ็ดแล้วจอหนึ่ง อันแทบก่อน
ทำลายไหม
ความเจริญ หนึ่ง สอง
นี่คือหมดแล้วนะหมดตัวแล้วนะตัวสุดท้ายแล้ว critical ตัวสุดท้ายอะ
หมดตัวแล้วใจอ่ะ หมดตัวแล้วใจอะ
เดี๋ยวจบไปไม่ต้องใช้ critical
ทำลายเลย ยิงไปเลย
แล้วก็จบแล้วนะ แตก
จบเลย
สวย
จีจีครับ
จีจีจำได้ไหม
มาดิ
เย่